อันนี้เบียร์ไม่ได้ปั่นนะครับเบียร์อยากรู้เหมือนกันว่าที่ถามคิวเดทนี่ถามไปเพื่ออะไรครับ อันนี้ผมอยากรู้ ถามตรงๆเลยครับ คนที่ถามแบบคิวดงคิวเดทอะไรเงี้ยว่าคิวเดทเท่าไหร่อะไรเงี้ย ขอบคุณวรพัฒน์ด้วยนะครับเพิ่งมาสนับสนุนครับ โอเคครับขอบคุณมากๆเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเบสิกนะครับขอบคุณดาว25ดวงด้วย อันนี้เบียร์อยากถามมากเลยคือรู้คิวเดทไปแล้วคือทำอะไรครับ อันนี้เบียร์สงสัยจริงๆครับ เลยอยากถาม โอ้โห เมื่อกี้ยิงดักตั้งนานไม่เข้ามา เข้ามาตอนลูกหมด timing ดีจัด ไม่อันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวครับผมไม่ได้ถามเพราะว่าอะไร อันนี้ผมสงสัยจริงๆครับหมายถึงว่าไปแบบ เอาไปวัดระดับหรือเอาไปทำอะไรครับอันนี้ผมอยากสอบถามส่วนตัวครับผมแค่อยากรู้ไม่ได้ปั่นประสาทนะครับ อันนี้แค่อยากรู้โดยส่วนตัวจริงๆครับ ผมสงสัยแค่นั้นเอง ไปเป็นนักแข่งมั้งเขาเลยอยากรู้อ๋อ อยากรู้ของนักแข่งถ้านักแข่ง คนที่จะเป็นนักแข่งเขารู้กัน อันนี้ผมจะอธิบายนะครับเรื่องไอคิวเดทอะไรนะ บางคนนักแข่งครับไปถามเขาก็ไม่ได้อะไรครับบางคนแม่งก็วันแมนเหมือนผมอะ นี่ก็โยนแม่งก็โยน ถ้าอยากรู้ว่าเขาแบบเล่นสไตล์การเล่นเป็นไงเราต้องไปดูเขาที่เล่นกับทีมครับเล่นตอนแข่งอะไรเงี้ยถ้าฟอร์มเขาดีจริงน่ากลัวจริงอะครับ บางคน kill death ไม่แข่งเลยบางคน kill death 3 kill death 4นะ ดูไอ้กล้องดิไอ้กล้อง kill death 3 kill death 4กล้องมันก็เป็นแชมป์โลก คือในนักแข่งมันวัดอะไรไม่ได้ครับแต่สำหรับผู้เล่นคนที่เล่นปกติที่เขาเล่นแบบเก็บ rank อะไรเงี้ยนะคือถ้าถามว่า kill death เยอะเขาโหดไหมเขาโหดจริงครับ เขาเล่นแบบ safe เก็บ rank ก็คือเขาเล่นแบบเป็นระบบเก็บ rank นะครับชาร์จด้วยกันไม่โดนน็อกตายฟรีนั่นนะคือระบบเก็บ rank ที่แบบ ที่ผม เก็บแล้วก็ไม่อยากตายฟรีครับเพราะมันเสียเวลาใช่ไหม มันก็มีประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่ายถ้าแบบเป็นเก็บ rank แต่ถ้าถามว่า kill death นักแข่ง ถามว่าเขาจะต้องเยอะไปทำไมหรืออะไรเงี้ยผมว่ามองว่ามันแบบ ไม่ใช่นะ ถ้าผมอยากเก็บ kill death กันจริงๆเก็บ kill death เก็บได้ครับ kill death สวยแต่ skill play ตัวเองไม่เพิ่มอย่างเงี้ยครับ เก็บไปได้อะไรครับ ใช่ไหม เราต้องมองเรื่องอื่นด้วยครับ ต่อให้ kill death สวยแค่ไหน คุณไปเล่นกับทีมคุณเล่นไม่ได้ก็เรียบร้อยบินบ๊ายบาย หรือต่อให้คุณ kill death สวยแค่ไหนคุณไม่มีทีมแข่งก็บ๊ายบาย เหงาอะ เล่นได้แค่ rank ครับเล่นไปแค่ rank มีประโยชน์อะไรครับจริงไหม แต่ถ้าถามว่า kill death มันวัดระดับได้ไหมมันก็ได้นะครับคน kill death สูงก็คือ skill play กับการคิดการเล่นมันก็ดีกว่าคนที่ kill death น้อยอยู่แล้วครับ ถ้าเปรียบเทียบนะ ผมไม่ได้ว่าแบบว่าคนนู้นเก่งกว่าคนนู้นอ่อนกว่านะแต่มันวัดระดับได้ไหมมันวัดระดับได้มันก็พอได้อยู่ครับ แต่สำหรับคนที่ one man กับคนที่เก็บ rank แบบจริงจังกับทีมมันก็วัดด้วยกันไม่ได้ครับอันนั้น ใช่ไหม แต่ถ้าถามว่าชอบไปเปรียบเทียบอันนี้ ผมรู้สึกว่ามันไร้สาระนะครับ นี่ไอ้พอร์ต เขารู้กันเองอยู่ครับเพราะระบบ ในนักแข่งเขาก็รู้กันเองว่า คนนี้สไตล์การเล่นเป็นไงโดดเด่นเรื่องไหนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ ไม่ใช่มานั่งโอ้ยเฮียกู kill death กว่ากูโหดกว่าแน่เลยอะไรเงี้ย แบบไม่ใช่ไม่มีนะครับแบบนักแข่งมาเฮ้ย เฮ้ยมึงคิวเดส3มึงกระโปงจังวะอะไร เอ้ยมึงกากจังวะคิวเดส2เองเพื่อนคิวเดส3เองเพื่อนอะแข่ง พอเล่นในเกมเรียบร้อยโดนคิวเดส2ยิงหัวแดนไม่ดี อะไรแบบเนี้ย อารมณ์คนคิวเดส2ของเขาเราบอกว่าเป็นไงหัวแดนไปดิ อะไรประมาณนี้นะครับ วันแมนโหดใช่ว่าจะเล่นเป็นทีมจะดีใช่ครับเช่นผม แต่โก้ซีเรียสเรื่องคิวเดสมากใครรัดบอทคือโกรธ ไม่นะครับ ก็เล่นไปงั้นนะครับ พี่โก้ สายอองรู้จักไหมครับรู้จักพี่โก้สายอองไหมครับ เก็บ rank ได้ rank เก็บ skill play โหดขึ้น ก็ถ้าถามว่าเล่นกับทีมแล้ว call ทีม แบบเป็น team fight เป็น call กับเพื่อนเล่นอะไรกับเพื่อนกันอันนั้นไม่ได้2อย่างเลยนะครับได้ทั้งโหดได้ทั้งเก็บ rank เลยนะครับ น่ารักกันจัดๆคุณอนันต์บอกกูเข้ากลุ่มซับไปทำไมวะเนี่ย ไม่มีอะไรครับมีแต่รูปหลุดผมบอกให้ ไม่ผมไม่ได้พูดโคตรหล่อนี่ผมพูดเรื่องจริง เพราะมันไม่มีเวลาจริงๆอะครับเอาง่ายๆเลยเนี่ยเวลามีมันนั่งโยนเกมนะอะอย่างเมื่อก่อนก่อนผมแข่งเนี่ยผมมีเวลาเก็บแรงค์ไม่ตั้งแต่เช้าอะเย็นๆอะผมเก็บคอนอะสมมติว่าวันนี้รีคอน7 โมงใช่ไหม รีคอน7 โมง พรุ่งนี้เช้ามาผมเกือบคอนแล้วอะผมรอรี7 โมงอีกวันหนึ่งอะ ผมคอนเลยอะผมพูดตรงนี้เลย ถ้าผมอยากเก็บคอนผมต้องได้คอนอะเมื่อก่อนนะผมว่างว่างแบบจัดๆนอนคืออะไรอะตื่นมากินข้าวกินข้าวเล่นเกม ไม่ต้องทำไม่ต้องมีซ้อมบงซ้อมบ่าย ซ้อมทุ่มนึงไม่ต้องซ้อมเก็บแรง เพิ่งทราบกลุ่มไลน์มันเข้าตรงไหนอ่ะ ถ้ากลุ่มไลน์ add ไลน์เบียร์มานะครับกดเข้ากลุ่มตรงครอบครัวมันจะมีครอบครัวเบียร์11กับครอบครัวที่เป็นกลุ่มซับอะครับกดเข้าครอบครัวนั้นไปแล้วก็เบียร์โพสต์ ID ไลน์ไว้ในนั้นนะครับแล้วก็กด add ไลน์แล้วก็ทักเบียร์มา ทักมาว่าโสดนะคะจีบได้โอ้สบาย ทางสะดวกเบียร์บอกเลย คิดถึงทีมงานตัดแรงกับแก๊งเทเลทับบี้ของเขาของเราจังแต่ผมไม่รู้คิวเดียนะครับชอบสไตล์การเล่นของคุณ บอทยิงกันเพื่อน ไม่ขับมอไซค์ไปไหนนะ แต่ถ้าถามผมผมมั่นใจใน skill play ตัวเองไหม ผมว่าถ้า1-1ผมก็ว่าผมก็พอได้อะแค่นั้นแหละไม่ใช่หมายถึง1-1หลังคอนนะครับ1-1ในเกมอะถ้าหน้าต่อหน้า ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมมั่นใจแบบสุดๆจริงๆผมมั่นใจผมสามารถวัดได้อะแค่นั้นแหละ ถ้าไม่โดนตัวโคบไกลนะ ถ้ามีวันไหนที่ผมแบบฟอร์มที่ผมว่าเออไอ้เหี้ยกูมาแน่อะผมจะเดินงัดแม่งหมดเลย แค่นั้นแหละ แต่ถ้าวันไหนที่แบบไอ้เหี้ยกูเริ่มกำๆกลัวๆกูจะเอาดีไหม เหี้ยกูจะตายไหมถ้าในหัวคิดอย่างนี้นะผมบอกเลย ผมแตกตลอด มันจะมีวันที่แบบบูบๆกับวันที่แบบไอ้เหี้ยก็มาดิครับอะไรประมาณเนี้ย มันจะมี feel นั้นนะครับ ถ้าวันไหนอารมณ์ดีเล่นแบบเข้ามือจริงๆอ่ะแบบขึ้น scope ไปตายขึ้น scope ไปตายอะไรเงี้ย มันถึงจะแบบ วันนั้นผมบอกเลยอะไรก็หยุดไม่อยู่อะผมบอกแค่นี้แหละ เข้า RQ ได้ไงโอ้โหมันมีคลิปที่ผมเล่ายาวเหยียดเลยครับต้องไปฟังคลิปนั้นผมก็จำไม่ได้แล้วครับคลิปวันไหนต้องไปหาเอาเองครับ FC ครับโอ้ โอ้ขอบคุณ คุณชาคิดมากครับ ขอบคุณคุณชาคิด PK ดาว500ดวงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พี่ไปใช้หูฟังรุ่นอะไรครับ Sennheiser Momentum ครับผม ขอบคุณนะครับ การ fight แบบมีแนวทางการ fight แบบทีมมีแนวทางบอกไหมครับ ผมบอกให้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าถามว่าการ fight แบบทีมใน rank ก็คือแบบเฮ้ยเพื่อนมึง cover กูได้ไหม เออ cover ได้โดดไปคือถ้าเราน็อกเพื่อนก็ cover เราได้อะครับเราไม่โดนซ้ำแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะครับแค่นั้น พี่เมียคนเก่งเยอะทำไมเขาไม่แข่งอ่ะพี่ มีคนที่แบบ เก่งใน rank เก่งจริงครับ แต่ในห้องแข่งก็อีกอย่างอะครับ เหมือนอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนผมมั่นใจว่าเอ้ยผมก็ยิงได้ผมก็ยิงดีพอมาเข้าห้องแข่งปุ๊บ step การเล่นสไตล์การ move รถ move อะไรผมบอกเลยมันยากครับกว่าการที่เราแบบ ไม่ใช่แบบเราขับรถไปคันเดียวแล้วไปทิ่มอะครับผมบอกเลยว่า ไม่ได้เล่น แค่นั้นนะครับ และทุกอย่างมันจะปรับตัวเข้าหาในการแข่งเองครับผมบอกให้ คนไม่ได้กำหนดการแข่งนะครับ แต่การแข่งกำหนดคนเล่นผมบอกให้ มันไม่มีไอ้ทีมหน้าไหนที่จะแบบ ขับอย่างแรงขับแม่นแงนไปที่กลางวงปึ้งตีไฟชนะ ผมเล่นได้เลยครับ มันไม่มีทีมแบบนั้นอยู่ในโลกใบนี้ครับ แบบเฮ้ยกูจะเอาบ้านนี้วะแล้วกูต้องได้ กูจะฆ่าทีมนี้วะแล้วกูต้องได้ มันไม่มีนะครับ ชื่อไว้ค่ะ ไม่ใช่วิตี เอ้าเหรอ ขอโทษครับ ขอบคุณคุณไว้ดาว 95 ดวงด้วยนะครับ เฮ้ย ทำไมวันนี้มันมีสาระจังวะ ฮัลโหล ผมต้องเก่งแบบพี่ครับ ขอบคุณคุณพลากรดาว 50 ดวงนะ ก็รู้ครับ เดี๋ยวถ้าใครแบบเก่งแรงๆเลยครับ ลองไปห้องซ้อมพี่บีครับ ลองจองให้ทันวันหนึ่งแล้วก็ไปซ้อมพี่บีครับ วันหนึ่ง แต่ทีมตีบ้านให้ผมดูนะครับ บอกผมด้วยนะว่าเป็นทีมอะไร ผมจะได้จับตามอง เผื่อฟอร์มคุณโหดจริง ผมจะได้ FC แต่ผมเล่นมาก็ประสบการณ์ผมก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ผมว่าผมก็มีพอได้ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นทีมไหนที่แม่งนึกจะทีมแม่งก็ทีมอะ คือเปอร์เซ็นต์ที่มันจะรอดมันก็มีครับ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะชนะมันก็มี เปอร์เซ็นต์ที่มันจะแพ้มันก็สูงอะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ไปถึงแบบทีมปุ๊บฟังเสียงซ้ายขวาเฮ้ยตี เฮ้ยฟังเสียงซ้ายขวาเฮ้ยตี ถ้างั้นก็ไม่ต้องมีแผนการเล่นกันแล้วครับ ไม่ต้องมีโค้ชครับ ไม่ต้องมีทีม นัดเก็บแรงเลย ไปเพื่อน วันนี้เรามีแข่งว่ะ ชวนทีมเก็บแรงไปเลย เฮ้ย ไป เดี๋ยวกูขับรถนะ มึงรอยิงเลยเพื่อน แอด ไปถึงฟังเสียงกันเลย แยกคนละทางเลย ป๊าด เฮ้ย มึงยิงนะ ตายหนึ่ง ตายสอง ตายหนึ่ง ตายสอง หมดตี มีไหมครับ อย่างนี้มีไหมครับ โอ้โห ยิงไม่โดน ตะโกนแตก ไม่งั้นทีมเขาจะมีระบบไปทำไมอะครับ ถ้าคนแม่งงั้นก็จับคนเก่งๆมารวมทีมกันหมดเลย ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วเพื่อน ไอ attacker แม่ง4 skill play ช่ำๆพร้อมงัดทุกตี้ ไม่ต้องมีแผนไม่ต้องเดินวง ไปไม่ได้กูยิง ดังนั้นแม่งก็พอแล้วครับโหดจัด 1 2 2 ตัวไม่เล่นดีกว่าวิ่งหนี อุ๊ย โอเค ช่วงสาระกับเบียร์11ขอบคุณพาดาว194ดวงด้วยบ้างครับโอ้ขอบคุณน้องตังดาว10ดวงด้วยนะขอบคุณคุณรายวันด้วยใครเบียร์11คนเดิมมาขอบคุณดาว20ดวงด้วยนะครับ โอ้ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนเลย เมื่อกี้กด3นิ้วครับ ตอน drop shot พี่เบียร์เคยเล่น snipe ปะครับผมก็ชอบนะแรงในห้องอะไรผมจะจับ snipe แค่ AW ครับผมถึงจะจับ เพราะผมคิดว่าแม่งในห้องแรงแม่ง หัวแม่งแดนยากอะครับ ของแม่งฟู แต่ในห้องแข่งถ้าถามว่าจับไหมผมก็ไม่ค่อยจับแล้วครับตอนนี้ พี่โก้แม่งอยากเล่นตอนแรกพี่โก้แม่ผมจับเลยผมก็เลยไม่ได้จับสักพักนึงบอกว่าไม่มีคนเล่นสไนวะเองเล่นก็ได้นะแต่ตอนนี้ผมก็ยิงไม่ค่อยโดนแล้วอะ เมื่อก่อนมันมีแบบ reflex ในตัวแบบ ยิงปุ๊บนั่งปุ๊บปุ๊บนอนยิงปุ๊บนั่งปุ๊บปุ๊บนอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า มันเล่นสไนน้อยครับมันเลยยิงไม่ค่อยโดนไม่ค่อยรู้ระยะเท่าไหร่ อุ้ย เจ็บนะเพื่อนปั๊มยาแป๊บ ซ้ายมา หาอีกตัวไม่เจอว่ะ เอ้า เฮียปั๊มผิดตายปะเนี่ย กูเกือบตาย นั่นไง เหลือสองตัว เหลือหนึ่งตัว ดึงเสร็จแล้วด้วย เออ ไม่ได้ไก่ เอออดกินไก่